บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นรักเธอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวันมีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คง
สุดยอดอ่ะ
ที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำ
เปลี่ยนคนที่ตั้งแต่ฉันกับเธอเปลี่ยนจากตอนแห้งปวดตอนเช้า หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานแวะไปปากเกร็ด เมื่อวานแวะไปปากเกร็ดสาวๆสังเกตถามณเดชน์ใช่ไหมเนี่ย หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย ที่นี้ สีรถเปลี่ยนมาใหม่ ชักช้าเร็วงามไส้ทำไมถึงใจเดี๋ยวพาเปลี่ยนแคม หล่อเฟี้ยว ผมคนเดียว หล่อจริง ใช่ไหมเนี่ย หล่อเฟี้ยว
กอเอ๋ยกอไก่ ไข่ในเล้ากอกบ
<laughs>
จอจานไข่ ไก่ตรงหัวไหล่แล้วเลื่อนไปคลายเส้นเอ็นและที่เอวหยอกเดินสักนิดจนเคลิ้มไปคลายละเมอจับจีบขยุมมือ
จาก วันนี้จะมีเรา เราและนาย จะจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป เดี๋ยวช่วงหน้าเป็นช่วงผู้ใหญ่นะครับเด็กๆแล้ว เอาร้องสุดท้ายนะครับ คืนนี้จะไม่เปิดเพลงนี้แล้วนะ ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเพียงพัน ว่าไง เราและนายเสมอ จากวันนี้ จะมีเรา เราและนาย โอ้ จะจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป เอาเลย จากวันนี้ จะมีเรา เราและนาย จะจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้ เพื่อนตายตลอดไป
If I
ดูนึกก่อนดูนึกก่อนนึกท่าก่อน ดูนะต่อไป ถ่ายไว้หลัง
ตามอายุตามอายุ
When I was a little baby, baby, my mama was love to kiss her friend in that old color black hole. It was the dark and the Louisiana just love the kiss of my of fixing up in their own woo, come on, feeling back home. In their own God feel back home. In their own God feel back home.
เคยอยู่กันมา แต่ภรรยา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกัน ไม่มีสิ่งใดขวางกั้นแผ่นดิน ไม่ฝังกายจะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู้ฝันฝ่า เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา
พวกพวกสวใจร้อนให้ร้องวันนี้กลับไล่ไปนอน
ไฟยังยังอีกเจ็ดเพลง แต่รอ
วัยรุ่นก็รอคิวอยู่
ไม่ฟังกายจะสุขจะทุกข์เพียงใด น้องกายยิ้มสู่ฝันฝ่า ลอยรักดวงใจ มันในคำสัญญาสร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา
ขอบคุณครับขอบคุณที่ให้ขอแล้ว ลาแล้ว
ขอใหม่ดิไอ้เหี้ย
ไปไหนจะไปไหนมาแล้วครับ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนักร้องคนนี้นะครับเดี๋ยวหกปีจะเจอใหม่นะครับเดี๋ยว ดื่มแล้วสบายเรื่องทุกข์เรื่องร้ายร้ายด้วยสุราเมื่อมีทุกข์อย่ารา เรานั้นซื่อกับเราเพราะดื่มมันครับต้องเมาทุกที นี่คือสุรา
ช่วงนี้เป็นช่วงระบายขึ้น
สาวหน้าใสบงเดียวมาเล่น เอ้าลิ้นสุรา เอ้าเฮฮามีสุราแล้วมาดื่มกันเอ้า ชนะพวกมามาดื่มชนะพวกเรา คุณพี่อาร์ตเนี่ยเลยมันยังไงวันนี้
เรื่องรักหายด้วย เมื่อมีทุกข์อย่าลาดื่มสุราจะพาโศกา
ผู้ใหญ่เวลาแค่สองทุ่ม
ยกแก้วดื่มสุรา
ให้เอาคนดีๆมารวมกัน คงจะต้องคุยยกเรื่องราวสักร้อยพัน เพื่อบอกว่าตัวเธอเป็นเช่นไร
อธิบาย ที่ใครๆฉันเข้าใจ
เธอเท่านั้นพอ
แค่ขอให้ฉันนั้นได้รักเธอ ก็ใจมันยินยอมมันยังอยากจะรักเธอ ไม่เห็นต้องพูดอะไรให้มันมากมาย ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้ง
ไม่ต้องบรรยายใดๆให้สวยเลิศเลอ
ไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอ ให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ ใจมันยินยอมมันยังอยากจะรักเธอ ไม่เห็นต้องพูดอะไรให้มันมากมายไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสัก
เธอบอกเหตุผล เธอรักเขามากกว่าไหม สองเราฉันรับไม่ไหว เธอมีจิตใจให้ไปกันสองเรา
ทั้งเขาและฉัน คงไม่เมื่อเธอ
มีใคร
ยอมทนบ้างไหม
เพราะเธอไม่รู้ว่าเธอรักเขามากกว่าไหม
ตัวบอกอย่างฉันก็ยังคงรัก
รักจะจากไป ในหูข้างขวา
มันก็รับรู้มาไม่ต่างกัน ฉันแน่ใจ
ตั้งตาไม่ต่างกัน ฉันแน่ใจ ยืนยันว่าฉันไม่ และฉันไม่ตามเขา ข้ามฟ้าไม่เป็นไร แต่อกฉันสะเทือน
ไม่
ยังยังไม่ได้กินกูรู้มึงอย่าโกหกกู เอาเดี๋ยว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 มึงกลับไปนอนก่อนกลับไปนอน ไอ้ก๊อฟเอามาไปคุยตรงนู้นดิ
เดี๋ยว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  เดี๋ยว ไอ้ฝนฝนฝนไม่รู้ว่ามันด่ามันหรือด่าเธอนะ เธอไปคิดพิจารณาเอาเอง
เฮ้ยพี่รุนใส่เสื้ออะไรนะฟอร์ซ่าขาวเฮ้ยดูดูดูพี่รุนมีคนแนะว่าว่าเสื้อห้าปีมึงเก่าหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ครับก็เลยนึกว่านั้นเราก็จัดเป็น ห้าจุดห้า เลยก็คือห้าปีครึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ
อยู่ไหนเสื้อผมอ่ะ
ก็คงประมาณนี้นะครับก็คงสนุกได้แต่อยากให้มีที่ระลึกใน ห้าจุดห้า มากกว่า แต่ผมแจกฟรีนะวันนี้ไม่มีเสื้อใครหายนะครับ เสื้อกูอยู่ไหนไม่มีนะ โอเคนั่นเดี๋ยวเชิญประธานมาคุยนิดนึง
ไอ้ทอม เอาเมียมึงไปนอน ไป เอาเพื่อนไว้อ้อยไป เอ่อก็ก็ดีใจนะครับมามากันเยอะแล้วก็โดยเฉพาะผู้ใหญ่ก็ให้เกียรติมาด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนๆน้องๆพี่ๆหลายๆคนก็สนุกสนานร่วมกัน นะครับ เอ่ออาหารหรือหรือการละเล่นอะไรเนี่ยถ้าขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยนะครับแต่ก็สนุกได้เต็มที่ขอบคุณพี่ศักดิ์นะครับบินตรงจากไหนนะจากจาก
ฮานอย เอางี้ดีกว่าผมขอขอ ขอรบกวนผู้ใหญ่นะครับที่ผมที่น้องๆไม่รู้จักเลยขอเชิญข้างหน้า
ขอเชิญหน่อยครับพี่ศักดิ์ครับพี่มิ้นครับพี่มิ้นครับ
เอาสักนิดนึง
ไอ้ที่เห็นเนี่ยแกไปทำไฮไลท์มาไอ้บ้ามึงก็คิดเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องๆจะไม่รู้จักครับเอานิดนึงขอเป็นเกียรตินิดนึงนะครับ
หลายวันรุ่นนี้เห็นเป็นศาลพระภูมิเมื่อ ยังยัง
ไม่ทันไรมันยอมขึ้นหิ้งแล้ว
ชุดนี้นะลูกพี่ผมทั้งหมด
อันแน่
ไหนลูกพี่
นะครับ ครับพี่ศักดิ์นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยอย่าให้มันกล่าว
เอาเอาเก่า
นิดหนึ่งนะครับ เออ ก็รู้สึกว่าผมผมอยู่บิ๊กไบค์มาหลายสิบปีนะครับ แต่ว่าบิ๊กบิ๊กไบค์ไม่บิ๊กไซส์
อ่าบิ๊กไบค์ไม่ใช่บิ๊กไซส์นะครับโอ้โหอย่าหน่วงนะครับอย่านะครับ
แต่ผมมีความประทับใจกับกับบิ๊กไซส์มากนะครับจริงผมอยู่มาหลายชมรมอะนะ แต่ว่าบิ๊กไซส์นี่ถือเป็น
พวกสัมสอน
ที่มา
รวมทั้งหมดว่างั้น
เชื่อไหมเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยผมยอมเสียตั๋วบินนะ
เย็นพิษเดี๋ยวผมไปอยู่ด้วยผมก็พวกเดียวกัน
แล้วอยากให้บิ๊กไซส์เนี่ยจัดทุกเดือนเลยนะเนี่ย
จัดทุกเดือนเลย
เอาไ
ไม่ใช่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า เฮียก็วนกันจัดเลย อ้าคนละเดือนเดือนเดือนพอปุ๊บแล้วก็วนเลยเดี๋ยวเฮียจัดกันเลยห้าคนโอเคไหม
ต่อไปผู้ใหญ่ท่านครับ
ปีหน้าก็จะเลิกจ้างผมแล้ว
อ้าวพี่
แดงพอดี
กันยาเกษียณแล้วเมย์ปีหน้า
ไอ้ไอ้ตำรวจควายบอกเขา
เห็นแล้วนะดูเพื่อนผมไอ้แจ็คไอ้หัวล้าน
ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ครับ
ขอโทษขอโทษที่ที่พูดหยาบไม่นี่สนิทกันมากโอเคครับนะผมมีอะไรรับใช้กันเชิญนะครับอีกแค่สามเดือน
พอแล้ว ผมสมนึกครับ ที่มาอยู่ Bigside นี่ผมไม่มีใครคบแล้วครับ
ไม่ใช่ไม่เดี๋ยวผมว่าน้อยไปเฮียมิ้น
น้อยไป
เมื่อกี้ร้องเพลงหลายเพลงจะบอกหน่อยว่ามา Bigside เนี่ยเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
ก็บอกแล้วไงว่าไม่มีใครคบแล้วจะมาคบเด็กๆ
อ่านี่เฮียมิ้นนะครับ
ครับครับผมมิ้งครับก็ยินดีที่รู้จักทุกๆคนนะครับ
โอเค
ถ้าจำใครไม่ได้ก็ขอกราบขออภัยด้วยเจอผมก็ทักทายได้นะครับ
โอเคครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
ผมโกมลครับ
ชื่อเล่นชื่อเล่นชื่ออะไรครับชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อมน
เฮียมน
ครับ
อ่าโอเค
ชื่อเล่นชื่อเฮียมน
อะไรก็ได้ครับ เห็น Bigside แล้วมีความสามัคคีกันดีก็ดีใจนะครับ น่าจะอยู่กันได้นาน
เฮียจะอยู่วะครับเฮียเฮียจะอยู่วะครับ
เดือนหน้าผมเป็นคนจัดพูดไปเลยกล้าๆหน่อย
อ่า ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้เขาไปปรึกษาก่อนว่าใครจะเป็นจัดโอเคนะครับโอเคขอบคุณมากครับ
ไอ้เหี้ยหุ้นที่เสียที่เป็นล้าน
ขอบคุณพี่ศักดิ์ครับขอบคุณน้องเดียขอบคุณเนียนที่จะ
อย่าให้เครียดขอร้อง
อ้าวต่อไปก็
เรียกพี่ไม่มาเรียกมึงมา
อาจารย์ครับขอสักนิดนึงครับ ไม่ใช่ครับอันนี้คือผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใช่ป่าวะ
ยังไม่ใช่ครับ
ยังไม่ใช่นะครับ
อายุน้อยกว่าคุณครับ
เฮ้ยเชื่อดิมึงยืนเนี่ยเซอร์ไพรส์มึงเชื่อกู นะครับสามคนนะครับเดี๋ยวอย่าพึ่งดิ ขอเชิญน้องปลาหน่อยครับ ขอเชิญน้องปลานิดนึงครับ
เฮ้ยปลากูไม่กิน
ไม่ใช่ไม่ใช่น้องปลาจะเป็นเซลล์ขายโตโยต้ามาขายข้างหน้า เร็ว เร็วโอเค เดี๋ยวกูเต้นฟุกเวิร์กรอก่อนเลย
เฮ้ยอย่านึก
เฮ้ย
ดูหุ่นไว้นะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮียช่วยซื้อสองคัน
เราอะใจเย็นๆดิ
อ่าโอเค
เอาเอาน้องปลาน้องปลาน้องปลายืนนิดนึงนะครับ อ่าเอาสวัสดีกันเองก่อนเลยสี่คนนะเอาเงี้ย
โอ้ยยังกับนักมวยเว้ย
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เดี๋ยวก่อนนะเอาอาจารย์เนี่ยอยู่นานแล้วกับ Bigside อยู่นานแล้วเราอะเมื่อไหร่จะไป
เพิ่งมาเพิ่งมา
จานมันไล่เราแล้วเนี่ย
เพิ่งมา
เอาเพิ่งมา
วันนี้ยังหลงทางเลย
ไปไหนมาเราวันเนี้ย
ไปชะอำ
ไปไหนมา
ไปนั่งกินเบียร์ชะอำ
ขบวนเขายี่สิบสามสิบคันเราไปไหนมา
ไปชะอำ
ไปชะอำแล้วไปชะทำไมอำอ่ะเรา
ถ้ารู้ว่าน้องเข้ามาก่อนเนี่ยมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว ไม่เห็นบอกเลย
อันนี้คืออาแนะนำให้อันนี้นึงครับเผื่อเฮียเขาไม่รู้จักอันนี้ชื่อ
ผมเหรอ
ครับ
ชื่อผม
ครับ
เอาเลย ครับผมชื่ออาจารย์เบี้ยวครับ
ครับนามสกุล
ชื่อเบี้ยวเฉยๆแต่ไม่เคยเบี้ยวใคร
ไม่เคยเบี้ยว <laughs> จ่ายตลอด
เพิ่งจะสี่สิบห้าปีนี้
รับรับปากจ่ายตลอดไม่เคยเบี้ยว
อ๋อ ดูอยู่หอ
ไอ้อย่าเพิ่งนี่ไม่เกี่ยวอย่าเพิ่งถาม
เขาจะถามน้องว่าอยู่หอเดือนเท่าไหร่ เบี้ยว ดู
ถาม
ร้อยผ่อนสองร้อย
ไม่ใช่
เรื่องของผมอ๋อไม่ได้เลือกน้องว่า
เอาเหรอ
เออ
ไม่เกี่ยวกับน้องให้น้องเลือกหรือเขาเลือกเอาดีๆ
เอาไปเลือกก่อนอ้าวก็จะขายรถไง น้อง ถ้าเลือกคืนนี้อาจจะสองคันก็ได้
อันนี้
ป๋าชัดอ่ะซื้อแต่มอเตอร์ไซค์ ผมมาซื้อรถ
โอเคครับชื่ออะไรครับ
อ๋อ
เอาชื่ออะไร
นี่นี่ผมพูดก่อนดิ
เอา
ยังไม่ได้พูดเลย ยังไม่ได้พูดเลย
เดี๋ยว ผมไม่ได้เอามาเล่นตลกนะเอามาแนะนำ
อ่าอ่า
โอเค
ผม เอ่อ ปกติเรียกอาจารย์เฟี้ยว สุริวงศาลังการครับ
อ่า
ก็ครับผม
ครับครับ
ครับ
อันแน่
อ๋อ
เอาอีกแล้ว
ได้ผ้าปูยางซัก
ฟิล์มด้วยฟิล์มกรองแสง
ฟิล์มให้หมดเลย
ประกัน
เออ
ประกันชั้นหนึ่ง
ประกันชั้นหนึ่งให้ห้าปี
อ้าวสปอยเลอร์รอบคัน ใช่ป่ะเราอะเราอะ
เอาโซ่มาผูกได้เลย
เราอะ มันขาดไม่ได้หรือยังไง
เอาช่วงนี้เล่นตลกนิดนึง คนตังไม่ใช่คนลาว
คนราชบุรี
มันคนตัง
อำเภอบางแพแม่มีพวกด้วยสองคนผมจำได้ <laughs> เอาพี่โก้ครับพี่โก้หน่อยครับ อย่าดี
แป๊บนึง
อ่ะไอ้นี่ก็เล่น
มันมาเลยอ่ะ
เอ้ยอย่าดิ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าน้องจะไม่มา
เอาไม้ เอาไม้ส่งคืนให้น้องเขา
เอาอีกแล้ว
เอาไม้ส่งคืนให้น้องเขา
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเอาไอ้นี่ก็กลัวกันใหญ่เลยเอาเอาตาย โอเคจบประชุมครับโอเค
โอเคครับก็
ไอ้นี่ก็ห่วงเกิน
ก็วันนี้
มึงไม่เคยให้ใครแดกหรอกกูรู้ไปกลับบ้าน
เจ๊กลับเถอะ
กลับ
นี่ก็ยุ่ง กินกันไม่ได้กินกันไม่ลงคืนนี้
เอออ่ะอ่ะเอาดีๆเอาดีๆครับเดี๋ยวเวลาเดี๋ยวเวลาจะไม่ได้
ก็วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณ
ไอ้นี่ก็ยุ่งอีกไปกลับบ้านเรา
Bigside นะครับก็
แค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอหัวใจ ที่ใช้ว่าฉันจะรักแค่ไหน เมื่อวันไม่ดีไม่อยากจะ เธอคิดบอกจะเป็นเอาของแต่เธอเธอดูใช่ไหม ที่เธอมาขอมาสู่ภาษา
กลม เกี่ยวกันเป็นใจเดียว มาเสริฐสี
ไม่เคยเจอ
ประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ ด้วยสามัคคี ใจ ถ้าประสงค์มี
ไม่เคย
ใจภักดี
ไม่เคย
สยาม พร้อมเพรียงมือเดียวยามยามเย็นเห็นง่าย
เบา
อันความคง เกี่ยวกันเป็นใจเดียว ประเสริฐสี ทุกสิ่ง ประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ ด้วยสามัคคี ที่นั้น
ไม่ผมเป็นตากล้อง
เฝ้า
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ลาลาลา ลาลา
ที่คุณ ประกาศ
ขออีกหนึ่งภาพ
อันความคงเกี่ยวกันเป็นใจเดียวประเสริฐสี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ ด้วยสามัคคี
ลาลา
สามัคคี
ลาลา
และล้ำ